รู้สึกว่าปีกนี้ไม่ค่อยโปร่งนะครับเราก็ ทำสีให้เขาโปร่งขึ้นโดยการกำหนดเปอร์เซ็นต์ให้ ใสยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหลังด้วยนะครับ เราจะ select 2ปีกนะครับ เราคลิกที่ตัวปีกกับตัวนี้ โดยการกดชิปไปนะครับแล้วก็เลือกให้เขาเป็น uniform แล้วก็ทำใสให้มากๆ จากนั้นมาดูช่วงตัวนะครับ เราจะเก็บแบบไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูที่ช่วงตัว ช่วงตัวก็มีสีดำสีแดงกับ เหลืองนะครับเราก็ดูตรงนี้นะครับเขาจะเป็นโทนสีเราเลือกได้ ใช้เครื่องมือ Interactive Fill Tool นะครับลาก จุดนี้ ส่วนตรงนี้เรา ลงสีดำ และตรงนี้ ตรงกลางเราลงสีแดง ดึงแล้วหยอดเข้าไปตรงสายมันนะครับตรงเส้นตัวเส้นมัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ตัว จากตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะมีสีแดงผสม ตรงนี้จะมีสีเหลืองผสม ในส่วนของขานี่ก็ ทำให้เขาใสมานิดนึง แล้วก็ลงตรงนี้เป็นสีของเนื้อ นะครับ ส่วนตัวถังนี่ ไม่ใช่ส่วนตัวลำตัวนี้เขาจะมีเส้นดำพาดนะครับ เราก็ใช้วิธีแบบ ว่าเป็นเส้นก็ได้นะครับ เครื่องมือบวกดามนะครับ ผมจะเอาเฉพาะในส่วนของที่ดำๆแทรกนะครับ เรานำ นะครับเสร็จนำมันออกมาก่อน จากนั้นเอาตัวที่เราดับ ขึ้นไปก่อน แล้วเรามาทำการเชื่อมตัวถัง ให้เป็นอันเดียวกัน ถ้าเราค่อยเอาเส้นมาประกบ นะครับจากนั้นเราใช้ Smart Fill Tool หยอด เราก็จะได้แนวเส้น ตัวนี้นำไปแปะที่ตัวถัง แล้วก็ลงสีดำ จากนั้นก็ทำใส่ ยูนิฟอร์ม ลดเปอร์เซ็นต์ลง เราก็จะได้มิติของตัว ส่วนหัวนี่เขาจะเป็นแบบข้างบนสีดำนะครับ บวกเหลือง เราใช้ Smart Fill Tool แต่แล้วลากตัวข้างบนเราลงเป็นสีดำ ตัวข้างล่างเราลงเป็น สีเหลือง ลงทาสีเขียวนะครับ ส่วนตัวล่างจะออกสีเทาๆหน่อย ตาดำ สีดำ อันนี้ยกมาไว้ข้างบน มีหนวดสองเส้น แล้วก็ ลืมวาดปาก ออเดอร์แล้วก็ behind ปากสีเหลือง แค่นี้เราก็จะได้ตัวการ์ตูนเป็น แมลงปอนะครับเราจะ แต่งเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ดูเหมือนจริงเพิ่มขึ้นนะครับเราก็แต่งเสริมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นำลายออก เราก็จะได้ตัว แมลงปอการ์ตูนนะครับ นำไปใช้งานได้ แต่คือตอนนี้เราสามารถแต่งเพิ่มเสริมเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของปีกก็อาจจะใส่ให้มันเป็น สีหรือ วาดเป็นตารางแบบ สมบูรณ์เลยก็ได้นะครับ ลองทำกันดูครับ